โปรดสแกน คิว อาร์ Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรม สิบ ค่ำ เดือน แปด ปีมะเส็ง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน ธุรกิจที่เกี่ยวกับการพนัน หรือเรื่องเสี่ยงๆต่อการผิดกฎหมาย มักจะไปได้สวย แต่ก็ให้ระวังเล่ห์เหลี่ยม หรือการถูกหลอกลวง ยิ่งกับคนที่เข้ามาพูดจาน่าเชื่อถือ หรือฟอร์มดี ยิ่งต้องระวังให้มาก การเงิน หากแข็งกร้าวเกินไป วันนี้คุณอาจต้องเสียเปรียบในเรื่องเงินทอง ระวังความใจเร็วด่วนได้หรือทำอะไรที่เสี่ยงเกินไป จะส่งผลเสีย ทำให้เสียเงินได้ วันนี้เงินทองหายากกว่าทุกวัน แต่ก็ไม่ใช่จะหาไม่ได้เลย ต้องอดทน และใช้ความรอบคอบให้มากขึ้น ความรักและครอบครัว คนโสด มีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ แต่ควรวางมาตรฐานไว้ในระดับที่เป็นจริง ไม่เพ้อฝันเกินไป คนมีคู่ ต้องรักษาความสมดุล เรื่องหน้าที่รับผิดชอบร่วมกันอย่าปล่อยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง สุขภาพช่วงนี้ดีในภาพรวม แต่ควรระวังเรื่องระบบการย่อยอาหาร ควรเลือกทานอาหารที่เหมาะสมและตรงเวลา สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า เสริมการเงินคล่องตัว โชคลาภลอย และความช่วยเหลือทางการเงิน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความเชื่อฟัง ความอ่อนน้อม และโชคจากคนใกล้ตัว เวลามงคล สิบสองนาฬิกา ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน การงานรุ่งเรืองก้าวหน้าดีมาก ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพแขนงไหน จะได้รับชื่อเสียงและมีความสมหวังตามที่ตั้งใจ จะได้มีการฉลองในที่ทำงาน หรือได้รับรางวัลแห่งเกียรติยศ วันนี้เหมาะกับการเริ่มงานใหม่เปิดกิจการใหม่ ดวงการงานดีมาก การเงิน วางแผนการเงินเป็นอย่างดี ทำให้ผลลัพธ์ดีตามไปด้วย คุณได้รับเงินที่คาดหวัง ใครที่รอเงินอยู่ เตรียมกระเป๋ารอได้เลย การลงทุนที่ผ่านมา จะออกดอกออกผลเป็นเงินตามที่หวัง บางคนจะเริ่มประเมินรายได้ตนเอง และวางแผนการเงินใหม่ๆในอนาคต ความรักและครอบครัว คุณอาจได้รับการติดต่อจากคนเก่า หรือมีเหตุให้เจอคนเดิมที่เคยรู้สึกดี อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์เพียงชั่วคราว ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ ว่าความรู้สึกในปัจจุบันต่างจากวันวานอย่างไร คนมีคู่ ควรใช้เวลาคุยกันเรื่องอนาคต มากกว่าจะวงเวียนอยู่กับเรื่องที่ผ่านมา และให้ระวังปัญหาสุขภาพ ที่เกี่ยวกับการไหลเวียนโลหิตหรือความดันไว้ด้วย สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมความสดใสร่าเริง สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเชื่อฟัง ความอ่อนน้อม และโชคจากคนใกล้ตัว เวลามงคล หกนาฬิกา ถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องประนีประนอมกับความไม่สมบูรณ์แบบ บางเรื่องในงานอาจไม่ได้ดังใจ หรือสำเร็จเร็วตามแผน คุณควรใช้จังหวะนี้ ปรับเป้าหมายให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม หรือพัฒนาทักษะการจัดการความเครียด การเปลี่ยนวิธีสื่อสาร หรือปรับวิธีการทำงานบางอย่าง จะทำให้คุณทำงานได้ราบรื่นขึ้นโดยไม่ต้องฝืน จงเชื่อว่าความนิ่ง และความยืดหยุ่น คือพลังที่แท้จริงในวันนี้ การเงิน การเงินมีงอกเงยมาหลายทาง คุณโดดเด่นในการสร้างรายได้กว่าคู่แข่ง บางคนจะได้เงินจากการเสี่ยงโชค มีผู้ช่วยเหลือทางด้านการเงิน หากต้องพบกับความติดขัด และมีเกณฑ์ใช้เงินต่อยอดธุรกิจใหม่ๆ ที่จะสร้างผลกำไรให้กับคุณเพิ่มอีกด้วย ความรักและครอบครัว คุณอาจพบว่า ความรักในตอนนี้ไม่เติมเต็มอีกต่อไป คนโสด รู้สึกเบื่อหน่ายกับการวิ่งตามความสัมพันธ์ที่ไม่มีทิศทาง ส่วนคนมีคู่ เริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่ได้พัฒนาไปไหน แนะนำให้ใช้เวลาสำรวจ ว่าคุณต้องการอะไรในความรัก และกล้าที่จะถอยออกมา หากมันไม่สอดคล้องกับใจ สีมงคล สีเขียว เสริมสุขภาพกายผ่องใส จิตใจร่มเย็น ชีวิตราบรื่น ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมเสน่ห์ ความประทับใจ ความเมตตาต่อผู้พบเห็น เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม และสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดสูง เพราะคุณอาจต้องพบกับเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้าที่เคี่ยว จนถึงขั้นจ้องจะเอาเปรียบคุณ ยิ่งการค้าขาย ยิ่งต้องใช้ทักษะและรู้ทันให้มาก แต่อย่างไร วันนี้คุณก็เอาตัวรอดได้ และไม่เสียเปรียบใครง่ายๆ การเงิน หากคุณกำลังหวังผลลัพธ์ด้านการเงิน คุณต้องให้เวลากับการพัฒนาโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานเสริม การมีระบบชัดเจน และความเข้าใจพื้นฐานทางการเงิน จะช่วยให้คุณควบคุมรายจ่าย และวางแผนอนาคตได้ดี ระวังอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจทางการเงิน อย่าคาดหวังโชคลาภแบบรวดเร็ว แต่ให้มองหารูปแบบรายได้ที่มั่นคงและต่อเนื่องแทน ความรักและครอบครัว วันนี้ควรเพิ่มความเอาใจใส่ และความโรแมนติกขึ้นมาอีกหน่อย ความรักไปได้สวย แต่คุณอาจจะดูทื่อไปหน่อย จนเสียบรรยากาศ คนโสด จะมีเสน่ห์จากความสามารถส่วนตัว ไม่ใช่หน้าตาหรือฐานะ สีมงคล สีเขียว เสริมความสามัคคี ไมตรีจิต ความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความสง่าผ่าเผย โชคลาภสิริมงคล เวลามงคล หกนาฬิกา ถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้คุณจะได้รับการยอมรับจากผลงานที่มีคุณภาพ และเป็นช่วงเหมาะสม ในการทำงานที่ใช้ความละเอียดถี่ถ้วน งานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวจะโดดเด่น หากคุณเคยลงแรงไว้อย่างต่อเนื่อง ตอนนี้จะเห็นผลตอบแทนชัดเจนขึ้น การตัดสินใจเป็นของคุณ และคุณมีอิสระในการบริหารจัดการงานอย่างเต็มที่ การเงิน คุณมีโชคในการเงิน ได้รับเงินจากช่องทางใหม่ หากเริ่มงานใหม่ จะเป็นงานที่ทำเงินได้มากกว่างานเดิม จะมีการปรับขึ้นของค่าจ้าง ปรับราคาขายของ ทำให้มีกำไรมากขึ้น งานที่เกี่ยวกับเด็กและศิลปะต่างๆ จะทำเงินได้ดีกว่าทุกวัน ความรักและครอบครัว คุณอาจต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นเปิดประเด็นยากๆ ในความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ แม้จะไม่ง่าย แต่จำเป็นต้องพูดให้ชัดเจน เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดในระยะยาว คนโสด อาจรู้สึกสับสนกับตัวเลือกที่เข้ามา แต่การตัดสินใจจากข้อเท็จจริงมากกว่าความคาดหวัง จะช่วยให้ไม่ผิดหวังในภายหลัง ด้านสุขภาพ ควรหมั่นตรวจเช็คระดับความดัน และความเครียด ที่ส่งผลกับระบบหัวใจหรือหลอดเลือด สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความโดดเด่น ชื่อเสียง เติบโตรุ่งเรือง ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความสงบสุขทางใจ สุขภาพแข็งแรง เวลามงคล สามนาฬิกา ถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณเป็นเหมือนที่พึ่งพิงของเพื่อนร่วมงาน ให้คำปรึกษาแก่พวกเขา คุณจริงใจที่จะให้คำแนะนำที่ดี หากเป็นหัวหน้างาน คุณจะได้รับความนับถือ งานของคุณจะโดดเด่นมั่นคงเป็นอย่างดี การเงิน สถานการณ์การเงินของคุณมีเสถียรภาพมากขึ้น วันนี้เหมาะกับการตั้งเป้าหมายทางการเงินอย่างจริงจัง ถ้าคุณมีหนี้สิน นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะแก่การวางแผนชำระอย่างเด็ดขาด พนักงานประจำอาจได้ผลตอบแทนจากความสม่ำเสมอ หากค้าขาย ควรคิดถึงการสร้างระบบการเงินที่ช่วยคุมต้นทุนในระยะยาว ความรักและครอบครัว อย่าพยายามเอาชนะคะคานกันในครอบครัว เพราะจะไม่มีคนไหนชนะ ความบาดหมางในครอบครัวหรือชีวิตคู่ จะบั่นทอนจิตใจของทุกคน ให้หันหน้าเข้าหากัน ทำความเข้าใจกัน ส่วนคนโสด คุณจะไม่ถูกใจผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายเท่าไหร่ ต้องพยายามใหม่ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมบริวารดี การติดต่อเจรจาราบรื่น ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความสง่างาม น่าเลื่อมใสศรัทธา เวลามงคล หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สามนาฬิกา คนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้คุณอารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวขยันเดี๋ยวขี้เกียจ บางทีก็ไม่มีอารมณ์จะหยิบจับงานอะไรขึ้นมาทำเลย บางทีก็กุลีกุจจอ กระตือรือร้นจนคนอื่นสับสน เอาเป็นว่า ทำงานที่ได้รับมอบหมาย ให้เสร็จสิ้นไม่คั่งค้างให้ได้ก็พอ การเงิน การเงินหมุนคล่องมือดี ทำอะไรก็จะมีรายได้เข้าอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ต้องจ่ายออกอย่างต่อเนื่องเช่นกัน แต่อย่างไรก็ไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาทางการเงิน หรือหากมีปัญหาเรื่องเงินอยู่ วันนี้ก็จะคลี่คลายได้บ้าง ขอให้มีสมาธิที่ดีในการบริหารการเงิน ก็จะผ่านวันนี้ไปได้ ความรักและครอบครัว คนโสดบางราย อาจยอมรับได้แล้วว่า ความสัมพันธ์ที่เคยหวังไว้ ไม่ใช่คำตอบของชีวิตในตอนนี้ นี่จึงเป็นจังหวะเหมาะสม ในการดูแลตัวเองให้เต็มที่ คนมีคู่ ควรใส่ใจพฤติกรรมที่ทำร้ายความสัมพันธ์ แม้เล็กน้อย แต่หากสะสม อาจเป็นชนวนแตกหักของความสัมพันธ์ได้ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความรัก ความเมตตา ปัญหาความรักและความสัมพันธ์คลี่คลาย ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมสุขภาพจิต และสุขภาพกายที่ดี มีความมั่นคงทางจิตใจ เวลามงคล ศูนย์นาฬิกา ถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน คุณโดดเด่นในวงการงานด้วยความกระตือรือร้นและลื่นไหลในการทำงานที่เหนือใครงานที่ต้องใช้วาทศิลป์งานที่ต้องวิ่งเต้นเดินทางจะมีความก้าวหน้าสูงหากมีลูกน้องก็จะสามารถควบคุมดูแลได้ดี การเงิน หากคุณอยู่ในช่วงสร้างฐานะตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมในการวางรากฐานทางการเงินไม่ว่าจะเป็นการออมแบบสม่ำเสมอหรือการลงทุนเล็กๆที่ไม่เสี่ยงมากหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบกับผู้อื่นในเรื่องฐานะเพราะอาจทำให้คุณตัดสินใจใช้จ่ายเกินความจำเป็นขอให้เน้นความมั่นคงมากกว่าภาพลักษณ์ทางสังคม ความรักและครอบครัว คนโสดมีเกณฑ์พบคนที่น่าสนใจผ่านการทำงานหรือกิจกรรมที่จริงจังแต่ความสัมพันธ์ต้องใช้เวลาในการพัฒนาช้าๆอย่าเร่งรัดอะไรจนเกินไปคนมีคู่ความสัมพันธ์จะมั่นคงหากทั้งสองฝ่ายพร้อมรับฟังและให้เกียรติกันในเรื่องสุขภาพระวังปัญหาเกี่ยวกับกระดูกข้อและกล้ามเนื้อควรดูแลร่างกายด้วยการออกกำลังกายเบาๆอย่างสม่ำเสมอ สีมงคลสีชมพูเสริมความเมตตาคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือการงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคลทิศเหนือเสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ เวลามงคล สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที